ได้เวลาก็มาพบกัน ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้รู้กันทั่วไทย
คุณผู้ชมคะวันนี้กิพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่คลอง สิบสาม สกัดนะคะอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ เรามาเพื่อที่จะพูดคุยกับเกษตรกรในเรื่องของการปลูกถั่วฝักยาวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็เรียกได้ว่าอยู่กับแขกรับเชิญของเราค่ะ พี่น้ำเย็นสิทธิพรหมมาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรากำลังนั่งคัดไซส์ถั่วฝักยาวอยู่
ค่ะ
อันนี้เอาไปส่งขายที่ไหนคะ
ค่ะ สระบุรีค่ะ
สระบุรี
ค่ะ
อันนี้ทำไมเราจะต้องมีการคัดไซส์ด้วยอะคะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่คัดไซส์มันจะขายยากค่ะ
อืม
เราต้องคัดไซส์ให้เพื่อที่จะสะดวกกับแม่ค้า แม่ค้าไปถึงตลาดก็จะได้ส่งลูกค้าให้ทันทีเลยค่ะ
อืมค่ะ ทีนี้การปลูกถั่วฝักยาวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆคนจะกังวลนะคะ เพราะว่าการปลูกถั่วฝักยาวเขาบอกว่าจำเป็นที่จะต้องใช้ยาเยอะ อันนี้จริงหรือเปล่าคะ
แต่ที่นี่ปลูกนะคะก็ไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่นะคะ
อืม
นอกจากว่าจะมีตัวหนอนมีอะไรลงเยอะเราถึงจะใช้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีศัตรูพืชหรือว่าไม่มีพวกไอ้รบกวนเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ค่ะ
อืม ค่ะ นี่ก็คือคุยกันไปด้วยนะคะ แล้วก็มีการคัดไซส์ถั่วไปด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็จะถึงเวลาที่จะต้องรีบนำไปส่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะถั่วฝักยาวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
พันธุ์ที่ปลูกนี่จะจำเป็นที่จะต้องเลือกไหม
ก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่เจ้าเจ้าของสวนนะคะ ว่าจะชอบพันธุ์แบบไหน
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ ก็คือต้องเลือกพันธุ์ที่เหมาะสมและทีนี้เริ่มแรกของการปลูกถั่วเนี่ยควรจะต้องทำยังไงก่อนนะคะ
ค่ะ ต้องเตรียมพื้นที่ก่อนนะคะตัดหญ้าตัดอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ขุดโขด
ค่ะ ขุดโขดนี่หมายถึง
ขุดดินเตรียมพร้อมนะคะ
ค่ะ
พอขุดโขดเสร็จแล้วก็ ลงปล่อยไว้สักห้าหกวันให้ดินมันแห้งแล้วก็รดน้ำ
ค่ะ
รดน้ำให้แฉะให้เปียกนะคะแล้วก็ปลูกเลยค่ะ
อืม ค่ะ ก็เอ่อ การที่เราปลูกถั่วนี่เราต้องใช้เมล็ดใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช้เมล็ด
ใช้เมล็ดนี่หลุมหนึ่งนี่ประมาณกี่
สามเม็ดค่ะ
สามเมล็ดเพราะว่ากันเอาไว้ก่อน
กันว่าเผื่อมี ตัวอะไรเอาไปกัดไปกิน
อ๋อค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรกินก็เราก็ไปต้องถอนด้วยค่ะ ให้เหลือสักสองต้น
อื ม อืม เพราะว่าถ้าเกิด
ถ้าขึ้นมาเยอะมันจะแย่งกัน
อืมค่ะ
แล้วถั่วมันจะงามเกิน
ค่ะ อายุการปลูกถั่วฝักยาวนี่กี่วันคะถึงจะเก็บเกี่ยวได้
ประมาณเดือนเดือนกว่าค่ะ เกือบสองเดือน
อืม เกือบสองเดือน
เกือบสองเดือน
ทีนี้เราจะต้องดูแลเขายังไงคะระยะการปลูกตั้งแต่
ก็ให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะ
อืม ค่ะ เริ่มแรกเลยเนี่ยตั้งแต่เขาเริ่มเอ่องอกออกมาเป็นต้นถั่วเนี่ยเราจะต้องดูแลยังไงบ้าง
ก็ดูว่ามีแมลงปีกแข็งหรือเปล่า ถ้ามีเราก็ต้อง
อืม
เอ่อดูว่า มีเยอะไหมมันจะกัดต้นถั่วเราไหมถ้าถ้ามันกัดนิดๆหน่อยๆเราก็ปล่อยไป
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่ไม่ต้องทำอะไร พอสักพักหนึ่งต้นมันแตกใบสักสองใบแล้วก็ให้ปุ๋ยตัวซิลิคอน
ค่ะ นี่ก็
ผสมด้วยทุกครั้งอะค่ะ
อืมทำไมถึงเลือกใช้ตัวกรดซิลิคอนมาผสมกับการใช้ปุ๋ยยูเรีย
แต่แต่ก่อนก็ไม่ได้ใช้นะคะเพิ่งมาใช้รอบนี้อะค่ะ
อืม
ที่ที่ใส่ถั่วนะ
ค่ะ
ก็เห็นเขาเห็นคนมาขายเขาบอกว่าเออได้ผลผลิตดีก็เลยลอง
อืม
พอลองก็ได้ผลจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
ก็ ถั่วก็ออกดอกออกอะไรดี
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้ผลเกินคาดอะ
ค่ะ ทีนี้หลังจากที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยนะคะ ให้ปุ๋ยกี่รอบ
ค่ะพอมันแตกได้ประมาณ ศอกหนึ่งนะคะแล้วก็ให้ปุ๋ยอีกสูตรหนึ่ง
อืม ค่ะ
จะเร่งยอด
อืม
พอเร่งยอดปุ๊บแล้วก็แล้วก็ผสมตัวนี้เดิมตัวนี้อีกแหละค่ะ
อืม ค่ะ
ผสมอีกเหมือนกันก็คือสอบหนึ่งกระสอบหนึ่งต่อกระสอบเหมือนกัน
อืม
ก็ใส่แล้วแต่อัตราว่าผลผลิตของเรามันแค่ไหน
อืมค่ะ
นะคะ รอบที่สามคือถ้าเกิดว่าถั่วเราแตกยอดครบเออพอใจตามที่เราพอใจแล้วเราก็ใส่สูตรเร่งดอก
อืม ค่ะ อืม ทีนี้ข้อแตกต่าง หลังจากที่ได้ทดลองนำตัวกรดซิลิคอนมาใช้กับการปลูกถั่วในรอบนี้เป็นยังไงบ้างคะ ผลลัพธ์ที่ได้เลย
ก็ น่าจะครึ่งต่อครึ่งนะ
หมายถึง
ผลผลิตที่เราได้
ค่ะ
ค่ะ
ครึ่งต่อครึ่งหมายความว่ายังไงคะ
แต่ก่อนเนี่ยจะได้ประมาณสักร้อยสองร้อยกิโล
ต่อการเก็บแต่ละรอบ
ต่อการเก็บแต่ละครั้งแต่ละรอบนะคะแต่พอมาใช้ปุ๋ยตัวนี้เพิ่มรู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้นเป็นสามร้อยสี่ร้อย
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะอุ้ย
แต่ก็แต่ มันก็ เราก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันมันพอใส่ปุ๋ยตัวนี้ไปปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่ามันต่างอะ
อืม
นะคะ
ค่ะ คือเท่าที่กิ๊บเห็นนะนะคะ คุณภาพของถั่วฝักยาวเนี่ย ถือว่าไอ้ส่วนที่คัดทิ้งนี่น้อยมากๆเลย
ค่ะตัวตัวสั้นมันจะเล็กเออจะน้อยมากแล้วก็
ถือว่า อืม
มันมันจะยาว
อืมค่ะ
ถั่วมันจะมันจะยาวกว่าเดิมกว่าทุกที่ที่เราเคยปลูกทุกครั้งนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้วการปลูกถั่วฝักยาวเนี่ย พี่น้ำเย็นต้องฉีดยากำจัดศัตรูพืชนี่ประมาณกี่รอบคะ
ฉีด ก็ สองอาทิตย์จะครั้งหนึ่ง
สองอาทิตย์หนึ่งครั้งกว่าจะเก็บเกี่ยวก็เรียกได้ว่าโหสองเดือนนี่สองอาทิตย์หนึ่งครั้งก็ประมาณสี่ถึงห้ารอบก็ว่าได้ฉีด
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้เพิ่งฉีดได้สองครั้งเองค่ะตั้งแต่ปลูกก็ก็ไม่ได้ค่อยได้ฉีดเลยอ่ะ
สองครั้งเอง อืม ก็ถือว่าพี่น้ำเย็นประหยัดต้นทุนในเรื่องของสารกำจัดศัตรูพืช
ค่ะ
ไปได้อีกตั้งเยอะมากๆเลยอืม
เยอะเลยค่ะ
แล้วคุณภาพของผลผลิตก็อย่างที่เห็นนะนะคะ
ก็ก็ดีขึ้นนะคะเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ เท่าที่กิ๊บเห็นนะ เมื่อกี้ลองแอบหักดูนะคะว่า ถั่วเนี่ยรู้สึกว่าจะกรอบมากๆเลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็รสชาติก็จะหวานด้วยนะคะต่างกับที่เราใช้ปุ๋ยใช้ยาใช้สารเคมีเยอะ
ซึ่งปก อืม อืม
นะคะถ้าเกิดว่าเราใช้สารเคมีเยอะหรือว่าเราฉีดยาบ่อยๆในถั่วมันจะไม่กรอบและก็ไม่หวานนะคะ
ค่ะ อืม
แต่พอใช้ตัวนี้แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ฉีดยามันถั่วมันก็จะกรอบแล้วก็จะหวานด้วย
อืมแปลว่าตัวกรดซิลิคอนเนี่ยเขาไปช่วยเสริมภูมิต้านทาน
นะคะ ค่ะ
ปัญหาเรื่องโรคแมลงก็ไม่ค่อยรบกวนใช่ไหมคะแล้วก็คุณภาพของถั่วฝักยาวนี่ยังถือว่าคุณภาพดีมากๆเลย
ค่ะใช่ใช่ ดีค่ะ
อย่างที่พี่น้ำเย็นบอกเมื่อสักครู่นะคะว่าความกรอบของเขานะคะ
ค่ะ
ทีนี้เอาไปขายนี่ราคาดีไหม
ก็ก็ดีอะค่ะ ดีนะคะค่ะมัน
ดี ถ้าไปเปรียบเทียบกับเอ่อ แม่ค้ารายอื่นๆนี่ถั่วของพี่น้ำเย็นนี่ได้ราคาดีกว่าไหมคะ
มันก็แล้วแต่ตลาดนะคะตัวนี้มันขึ้นอยู่กับตลาดว่าตลาดมันต้องการแค่ไหนนะคะ
อืม ค่ะ อืม
แล้ว เอ่อของเราถ้าเกิดว่าของเรามีคุณภาพก็ได้ราคานะคะได้ราคาดี
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือราคาก็จะได้เพิ่มขึ้น เพราะว่าคุณภาพของผลผลิตดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าจะเปรียบเทียบเรื่องของต้นทุนล่ะคะพี่น้ำเย็น
ต้นทุนนี้ จากแต่ก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้ามาเปรียบเทียบกับตัวนี้ก็จะครึ่งต่อครึ่งอ่ะ
หมายถึง
หมายถึงเราลงทุนน้อย
อ๋อ ลงทุนน้อยกว่าเดิมไปประหยัดไปตั้งครึ่งหนึ่งจากที่จะต้องลงทุนหนึ่งร้อยบาทลดลงมาอีกห้าสิบบาท
ค่ะ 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 จะเป็นแค่ ห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็ถือว่าประหยัดต้นทุน
ค่ะ
และผลผลิตที่ได้
ก็เพิ่มขึ้นนะคะ
เพิ่มมากขึ้น
เพิ่มมากขึ้น
อืม
เธอเอายางกับเอาถั่วมากองตรงนี้หน่อย
ค่ะ คือเท่าที่พูดคุยกันไปนะคะ พี่น้ำเย็นก็มือเป็นระวิง เห็นบอกว่าตื่นมาเก็บตั้งแต่ตีสี่
ตีสี่
นี่ที่เราคุยกันนี่ก็เกือบเที่ยงแล้วนะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่คือไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่ตีสี่เห็นเมื่อกี้คุยกับเอ่อป้าป้าข้างหลังบอกว่า
ยังยังค่ะ
ใช้รอบนี้ปรากฏว่า เก็บแล้วเก็บอีก
ค่ะ
ออกอยู่นั่นแหละ
ออก ไม่รู้ว่ามันจะออกกลางคืนหรือเปล่า
อื
<laughs> เพราะเพราะตอนตอนเย็นเย็นต้องตรวจดูก่อนใช่ไหมคะว่าถั่วเราเยอะแค่ไหนจะได้ให้คนงานเขาเก็บได้ถูก
ม อืม อืม
แต่พอตอนเช้ามารู้สึกว่ามันพรุบๆเลยอ่ะ
อืม
มันมันเยอะ คนงานก็กะไม่ถูก เจ้าของก็กะไม่ถูกเพราะว่าตอนเย็นเราดูเราดูก่อนเราก็ต้องลงไปดูในร่องก่อนว่า
อืม อืม ค่ะ
เออถั่วเราแค่นี้เราจะจะต้องให้คนงานเราตื่นแค่
อืม
ตอนไหนตีไหนอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
พอตอนเช้ามามันมันรู้สึกว่ามันพรุบขึ้นมาเลยอ่ะ
อ้าว <laughs> มันเยอะขึ้น
มันเยอะรู้สึกว่ามันเยอะมากจนคนงานบอกว่าเก็บไม่ทันแล้ว
อืม อื
<laughs> ต้องลาลาไปก่อนนะคะ
ม อืม ค่ะ
ต้องรีบส่งตลาด
เรียกได้ว่าตังก็อยากได้ แต่ผลผลิตเยอะเกินแรงงานก็ไม่ทันอีก
ใช่ ใช่แต่เวลา ค่ะเวลาเราก็ไม่พอต้องเร่งเวลาให้กับถึงแม่ค้าก่อนก่อนเที่ยงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ ช่วงนี้ราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้ราคาดีค่ะก็พอใช้ได้
ถ้าช่วงที่แบบราคาผลผลิตดีที่สุดเลยสำหรับถั่วฝักยาวกิโลละเท่าไหร่
กิโลละห้าสิบหกสิบ
โอ้
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่ามันจะออกน้อยคือช่วงหน้าหนาว
อืม
มันจะดูแลยาก
ค่ะ ถ้าเป็นช่วงเดือนกุมภาเดือนมีนานี้จะถือ
ช่วงนี้คือถือว่าดีค่ะ
อืม
อากาศถ้าถ้าเกิดมันขึ้นอยู่กับอากาศด้วยอากาศร้อนอย่างนี้ก็จะถั่วจะออกดี
อืม ค่ะ
ค่ะ
นอกจากปลูกถั่วแล้วพี่น้ำเย็นปลูกอะไรอีกปะคะ
ปลูกกล้วยหอมค่ะ
อ๋อ มีกล้วยหอม
กับปาล์มค่ะ
ปาล์มน้ำมัน
ค่ะ
การดูแลนี่ก็แตกต่างกัน
ค่ะแตกต่างกัน
นี่ทำถั่วฝักยาวมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
เพิ่งจะทำมาปีนี้ปีที่ที่สองที่สามค่ะ
อืม ทำไมถึงจากที่ปลูกกล้วยหอมแล้วก็ปลูกเอ่อปาล์มน้ำมันถึงหันมาปลูกถั่วฝักยาวด้วย
อ๋อพื้นที่มันว่างนะคะก็เลยแล้วก็ค่าใช้จ่าย
อืม
เราต้องเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็เลยต้องหารายได้เสริม
อืม ค่ะนี่
มีคนแนะนำพี่เขาคนนั้นแนะนำนะคะเจ๊หมวยเขาแนะนำบอกว่าทำไมไม่ปลูกถั่วด้วยเขาก็มีความรู้ด้วยแล้วเราก็เขาก็แนะนำเราให้คำแนะนำเราว่าต้องปลูกถั่วอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเขาแนะนำเรานะ
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยทำตามเขา
อืม
พอทำตามก็โอเคมันได้ได้ผลผลิตมันก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ก็ดี
นี่หลังจากที่เราปลูกไปแล้วนี่เราสามารถเก็บผลผลิตได้กี่รอบอะคะ
ก็ประมาณสองเดือนนะคะ
เก็บได้เรื่อยๆทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
คือพี่พี่น้ำเย็นต้องเก็บแบบนี้ทุกวัน
ทุกวันนะคะ
ค่ะ ทุกวันเพื่อที่จะเอ่อไปส่งตลาดถือว่าคุ้มมากๆเลย
ค่ะ คุ้มค่ะ
การลงทุนในการปลูกถั่วฝัก
เธอเอามานี่ด้วย
ปลูกถั่วฝักยาวแต่ละรอบนี่ ลงทุนสูงไหมคะ
ก็ประมาณ หมื่นสองหมื่นนะคะ
ต่อ
ต่อครั้ง
ต่อครั้งในพื้นที่กี่ไร่คะ
ค่ะ สองไร่ค่ะ
อ่าประมาณสองไร่เท่านั้น
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้นี่
ค่ะ
เกือบทุกวันเลยนะคะ
ค่ะ
ลงทุนก็ไม่สูง
ลงทุนไม่สูงค่ะ
ผลผลิตที่ได้ก็
ก็น่าพอใจค่ะ
น่าพอใจ และตอนนี้พี่น้ำเย็นยังสามารถที่จะประหยัดต้นทุนไปได้อีก
ค่ะ
ตรงนี้อยากจะให้พี่น้ำเย็นค่ะได้บอกอะไรคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรนะคะ
ใช่
ที่อาจจะมีพื้นที่อยู่แล้ว หรือว่าทำการเกษตรแล้วยังเอ่อไม่คุ้มนะคะ กับการลงทุนในการทำการเกษตรแต่ละรอบเนี่ยอยากจะให้พี่น้ำเย็นได้บอกอะไรคุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมจะได้นำไปปรับใช้กับการทำการเกษตรของตัวเองค่ะ
อ๋อเอ่อถ้าเกิดว่าใครที่มีพื้นที่อยู่แล้วนะคะอยากจะลองปลูกผักปลูกถั่วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้ทดลองดูว่าก็อยากจะให้ทดลองทำดูนะคะว่าบางทีมันอาจจะทุ่น รายจ่ายของเราได้นะคะเราเพราะมันก็ให้ผลผลิตดีเหมือนกันแล้วก็เพิ่ม
อืม อืม
รายได้ให้กับเราอะค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็จะช่วยให้ เรามี อาชีพขึ้นมาอีกอาชีพหนึ่งอะนะ
อืมค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นความรู้อีกแนวหนึ่งนะคะคุณผู้ชมซึ่งเราก็ได้จากพี่น้ำเย็นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกถั่วฝักยาวสามารถที่จะสร้างรายได้นะคะ ให้กับเกษตรกรนะคะ อีกทางหนึ่งด้วย ถามนิดนึงค่ะพี่น้ำเย็นด้วยความที่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เอ่อเป็นคลองใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะต้องมีการดูแลยังไงเกี่ยวกับการ ปลูกถั่วหรือว่าการที่เราจะต้องรดน้ำหรือว่าการทำคันดินต่างๆในการปลูก
อ๋อ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะแค่เราดูแลว่าพวกหญ้าพวกอะไรแค่นี้
ค่ะ อืม
นะคะ แล้วก็ให้น้ำให้ ให้น้ำกับผักกับอะไรที่ผลผลิตของเราอะ
อืม อืม
แต่ส่วนส่วนใหญ่แล้วก็เป็นตามคลองตามอะไรนี่เราก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะ
ค่ะ
แค่ดูแลไอ้พวกหญ้าพวกอะไรเฉย
คือโชคดีหน่อยที่ว่าเป็นพื้นที่คลองก็จะมีน้ำตลอด
ๆค่ะ ค่ะมันมีน้ำตลอด
อืมเราก็สามารถทำการเกษตรได้
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่น้ำเย็นมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้มาให้ข้อมูลในเรื่องของการปลูกถั่วฝักยาวนะคะโดยความที่พี่น้ำเย็นนะคะจะต้องรีบนะคะคุณผู้ชมในเรื่องของการ
ค่ะ
เก็บผลผลิตเพื่อที่จะส่งไปขายที่ตลาดให้ทันกับแม่ค้านะคะวันนี้ทางรายการต้องลาไปพร้อมกับพี่น้ำเย็นแล้วนะคะพร้อมกับการคัดถั่วฝักยาวไปด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงการปลูกพืชไร่ทุกๆชนิดเช่นข้าวโพดถั่วชนิดต่างๆใช้หมอพืชผักพืชไร่ชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้สูตรหนึ่งใช้เร่งต้นเร่งใบสูตรสองใช้เร่งลูกเร่งหัวป้องกันโรคหนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอพืชผักพืชไร่ชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอพืชผักพืชไร่บวกกรดซิลิคอน ทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด เมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว ป้องกันโรคทุกๆชนิดที่จะเกิดขึ้นกับพืชผักพืชไร่ และป้องกันแมลงได้ดีเยี่ยม เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ทำนาปลูกข้าวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถังต่อไร่เป็นเรื่องจริง ใช้หมอน้ำไม่กลัวแล้งร่วมกับปุ๋ยตราหมอข้าว สูตร แปด เจ็ด ห้า บวกธาตุรองธาตุเสริมของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ถึง สามศูนย์
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวนาไม่ต้องห่วงฝนทิ้งช่วง ใช้หมอข้าวชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มีสองสูตรให้เลือกใช้สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งรวงป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่ คำแนะนำ ควรใช้ร่วมกับหมอข้าวชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอข้าวบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ป้องกันหอยเชอรี่หนอนก่อทำให้ดินดีเหมือนตอนเปิดป่าใหม่ๆ เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ดีมาก ใช้แล้วข้าวไม่ล้ม เมล็ดแกร่งน้ำหนักดี ผลผลิตเพิ่ม หนึ่งถึงสอง เท่าตัว เกษตรกรควรทดลองใช้ดู
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนปาล์มฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงใช้หมอปาล์มชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้บำรุงต้นให้ผลผลิตเร็วสูตรสองแก้ปัญหาผลร่วงผลลีบหนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่ฉีดพ่นแล้วจะทำให้ปาล์มออกผลทั้งปีคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอปาล์มชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอปาล์มบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้รักษาปาล์มกระเทยได้ผลดียังทำให้ต้นปาล์มออกลูกได้ทั้งปีไม่ขาดคอเพิ่มผลผลิตปาล์มจากสามตันเป็นแปดตันต่อไร่ต่อปีเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนยางฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงสามารถเพิ่มผลผลิตได้โดยใช้หมอยางชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้สูตรหนึ่งใช้เร่งต้นเร่งการเจริญเติบโตสูตรสองใช้เร่งน้ำยางป้องกันโรคหนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่น้ำยางจะเพิ่มหน้ายางจะนิ่มกรีดง่ายคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอยางชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอยางบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้รักษาหน้ายางตายนึ่งยางอายุสามสิบห้าปียังกรีดได้ดีมีผลผลิตเพิ่มขึ้นเมื่อก่อนใช้จอบเปลี่ยนมาใช้ถังแทนหมอยางบวกกรดซิลิคอนตราม้าเงาเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่อ้อย ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องตกใจ ใช้หมออ้อยชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งความหวานและป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมออ้อยชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมออ้อยบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดเมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัวสามารถผลิตอ้อยได้ถึงสามสิบตันต่อหนึ่งไร่แถม ซี ซี เอส เพิ่มขึ้นมากทำให้ขายได้ราคาดีเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องกังวล ใช้หมอมันสำปะหลังชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งหัวและป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอมันสำปะหลังชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอมันบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัวปลูกเพียงหกเดือนก็ขุดมันขายได้เลยแป้งเยอะสิบห้าเดือนสามารถปลูกมันได้สองครั้งเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ฝนทิ้งช่วงไม่มีน้ำไม่ต้องห่วง ใช้หมอผลไม้ชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้สูตรหนึ่งใช้เร่งต้นเร่งใบสูตรสองใช้เร่งดอกเร่งผลป้องกันโรคหนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอผลไม้ชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอผลไม้บวกกรดซิลิคอน ทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด เมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัวทำให้ผลไม้ออกนอกฤดูกาลแถมออกดอกออกผลดีเยี่ยมยังทำให้มีรสชาติหอมหวานเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
หมอน้ำเซฟซอยไม่กลัวแล้ง เกษตรกรแนวใหม่ไม่ง้อฝนใช้ได้ทั้งปรับปรุงดินและบำรุงพืช
ก็มาพบกันส่งเสริมสร้างสรรค์ให้รู้กันทั่วไทย แนะนำการเกษตรทั่วไป พืชสวนอะไรต้องเร่งรัดพัฒนา รุ่งเรืองร่ำรวยทั่วกันเกษตรกรสุขสันต์มั่งคั่งก้าวหน้า ส่งเสริมตามหลักปรัชญาเกษตรกรทั่วลาพึ่งพาสมใจ